เออนู่นแหละ
ข้างบน
เดี๋ยวค่อยมาตัดอีกทีนึง จับไว้
ปึ๊บ นี่ เบาอย่างนี้ ไม่ไม่ใช่พรุ่งนี้
คุณครูเอาลิ้นแตะแตะเบิ่งถ้าเกิดมันโอ
มันมีปุ๋ย้ธรรมชาติไง
เดี๋ยวจังไหนพี่น้องเอ้ยบ่ใส่ปุ๋ยก็งาม
ก็จะพอดี ไม่งั้นถ้าเรารีบ
ไปทางไหนมาทางไหนกันนี่
สวัสดีค่ะ มาชมทุเรียนจ้า
ครับผม นี่
มา
ยั่วทมทมติดเวอไม่จ้า
เขาค่ะ เนียน คนละพวงเลย
นี่วันนี้น้องน้ำขิงจะมาตัดทุเรียน ตัดไปฝากญาติอีกโอ้
ได้ จะตายก็ไป ทำได้ ฉีดหลายอาทิตย์แล้ว ชิลมากชุดนอน ก็จะส่งให้อาม่าเขาด้วย
โอ้ยแมวก็มา
มันจะส่งต่อไปอีกเหรอ
แมวก็มาชมสวน พาคุณยายเดิน มีกล้วยด่างเหรอคะเนี่ย
<laughs>
ไปย่างบ้างในสวนไอ้หน่อยมีกล้วยด่างลักขุดมาเลยเด้อคนว่า
เอ้ยเนาะครับพ่อแม่พี่น้องสิมาตัดทุเรียนยังมาหากล้วยด่างอยู่บาทนี่
เอาย่าไปตัดสิล่ะ ตัดสิน้องฟางตัด
มาตัดดีๆเนาะ เอาที่ต่ำๆเดี๋ยวสูงๆเดี๋ยวจะ
ไม่หรอก
นี่นะครับอาชีพเป็นคู่นะครับนี่สิมาตัดทุเรียน นี่ทำให้เด็กมันดูมั่ง
นักเรียนได้
เด็กนักเรียนจะได้รู้ว่าไม่ใช่เป็นครูอย่างเดียว
ตัดตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
โอ้ยเหี่ยวห้องเหี่ยวเงา
เหนือขึ้นไปนิดนึงลูก
เออนั่นแหละ
เลย
เออนู่นแหละ
ข้างบน
เดี๋ยวค่อยมาตัดอีกทีนึง จับไว้
ปึ๊บ นี
โอ้
่ ยายเอาแม่
สดๆจากสวนเลยครับ
สดๆจากสวนค่ะ
เป็นไงน้องน้ำขิงวันนี้
ร่วงมาสองสามลูกเลย
สนุก โอ้สนุก
สนุก
ระวังระวังมันร่วงลงมานะ
อืม
มาเที่ยวสวนทุเรียนชอบมาเที่ยวสวนทุเรียน
มันแก่ ใครจะรอรับ
เรียนรับงานเหนียว
อ้าวคุณครูรับ
ถ้ามันสูงจะ โอ้ อันนี้ อันนี้แก่มากเลยนะนี่เบาอย่างนี้ ไม่ไม่ใช่พรุ่งนี้
คุณครูเอาลิ้นแตะแตะเบิ่งถ้าเกิดมันหวานนี่แสดงว่า
มันสุกบ่คะ
มันมันสิสุกแล้ว
มันมันแก่มาแล้วหิ้วดูก็รู้มันเบา
ถ้า แมวก็มา
แมวก็มา
เดี๋ยวนะ หาวิธีขึ้นก่อนนะ
อ้าว
เอายังไงวะ
อ้าวมันนึกว่าสอนมันขึ้นนะเนี่ยอ้าวเรียกมันดิ
เนี่ย เนี่ยลม เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นนี่ร่วงแน่เลย ง้างแล้ว
มาตอนไหนมันมาน้ำสุดนั่นเนี่ยมันขึ้นน้ำ แมวมันนึกว่าสอนมันบ่มีแม่
นั่นได้ไหมเหรอ
มันกินได้ไหมอ่ะ
มันไม่ถนัดอ่ะ
ถ้ากินได้จะได้ผ่าให้ แม่ใหญ่เรากิน
เดี๋ยวเอาลูกนี้ก่อนมันโดนสอง
อ๋อ อ่าน้องฟางรับ
เพื่อนมันเจ็บ
ไม่มีเน็ตเหรอคะ
งานเห็นบ่มันแก่แห้งเคาะดูก่อน
โอ้ ย ต้องได้ชิมแล้วแหละ
จับดูก็รู้แล้ว
แล้วค่ะ
ห่างๆเอานะ
นี่นะครับสุกแล้วเนี่ยเราจะได้ชิมกันอีกแล้ว
กินจนไม่ไหวไม่ไหวคนกิน
ถ้าเฮาบ่ให้ทรงแล้วบ่ให้เอิ้นผู้ใดแล้วกินเองเนี่ย
ลาบปากเลยใช่ไหม
มันเบามาก
โอ้ยจะอุ้มให้ยัง
เดี๋ยวน้องน้ำขิงจะได้ ชิมขาต้นเลยวันเนี้ย
โยกโยกอยู่
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบาทนี้ละสิได้เมียใหม่บาทนี้ <laughs> แน่
ใจ
น้องน้ำขิงถูกใจ
ใจแล้ว
ต้องกินถูกใจเลยเหรอ
ใจเหรอลูก เอาโลดเอาโลด
เฮ้ยลมแรง
โอ้โห ล่มไก่แห้งระวังไปพร้อมนะครับพ่อแม่พี่น้อง มันสิล่นใส่หัว ได้ไปโรงพยาบาลพุ่นละบัดนี้โรงพยาบาลกับบ่ทันกล้าเข้าช่วงนี้นะ
โรงพยาบาลมารับโรงพยาบาลไม่รับ ไม่รับนะคะโรงพยาบาล ยืนดีๆค่ะ
เสียวนะเว้ย
บ่เป็นหยังดอกพี่น้องหลายอยู่ เขาสิพ่อได้ซอยงานซอยหยังพอดีเลย เขาเห็นใจว่าไม่เก็บให้พี่ให้น้องและเกิดอุบัติเหตุ
แหมหนูมันกัดไป
หนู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 มา หนู อะไรเนี่ย
เฮาใส่ปลายลิ้นแตะแตะเบิ่งก็ได้นะครับที่ขวนมันนะครับขัน ขันมันแก่มัน แก่จัดนะครับมันสิหวานนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ลูกนี้ก็ส่งได้ด้วย
มา
สองลูกเอาไม่ได้แล้วอ่ะ
แมวก็มาเก็บทุเรียนนะคะ แมวก็มา
นะครับบาทนี้จะพากินเบิ่งนะครับ ก็ถือช่วยกันคนละลูกสองลูก ไหนว่าที่จองไว้ข้างทาง
ใช่ไหม
ใช่ต้นข้างทาง
ข้างทางนั่นไหม
อืมใช่
เหลืออีกนะ
เอาเหลือไว้
เดี๋ยวไอ้ยายระวังข้างนั้นมันหล่นนะ
ไหน อันนี้เหรอใช่
ข้างไหวข้างไหว
นี่นะครับฝีมือของท่าเฮานะครับ ที่ปีนตัดกัน
ให้ผู้สร้างคนเลือกก่อน
แม่ใหญ่เราก็จะเลือกเหมือนกันนะเนี่ย
เพราะว่าผู้สร้างคนเอาไปส่ง
นี่สิไปไกลครับ ส่งไปไหนนะครูฟาง
ไปนครปฐมค่ะ
ไปนครปฐมนะครับ
หนูหนูหนูมันจะล่วงหนู
นี่ น้องน้ำขิงนี่ ไปกับเขาทุกงาน
ทุกงานค่ะ
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นแม่ค้าออนไลน์ได้เนี่ย เดี๋ยวเขาจะขายทุเรียนแล้ว
เอายกออกยกออก
โอ้โห ลูกนั้นต้องให้แขกพิเศษ
ให้แม่เขา
เหรอ
ให้ผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ ว่าแล้ว
กินให้เบาหวานขึ้นไป
ผู้ใหญ่บ้านก็กิน
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยต้องเอาไปให้ผู้ใหญ่บ้านนะไป
เลย
ไอ
สองจุด อะไรหก
ต้องให้ค่าคุ้มครองเนาะครับก่อน ลูกใหญ่กูมู นี่เพิ่นกับปลูกคือกันครับเพิ่นกำลังลงปีนี้นะครับคู่ นี่ก็ได้ ไปเบิ่งอยู่ครับตอนเพิ่นปรับพื้นที่ไปเบิ่งซอยผู้ใหญ่บ้านอยู่นะครับ ผู้ฟางนี่ก็ลูกสาวผู้ใหญ่บ้านนะครับ
สองจุดเก้า
ของ
สองจุดหก
ทุเรียนสวนนี่นะครับ เป็นทุเรียนไร้สารนะครับปลอดสารนะครับเฮาเฮ็ดแบบอินทรีย์นะครับ ต้องแขก วี ไอ พี เท่านั้นนะครับจึงสิได้กินนะครับ
นี่ของคุณยายดิ
ต้องเป็นพี่เป็นน้องนะครับขันบ่ซั้นบ่ได้กินนะครับ สิบ่ได้กินเพราะว่ามันบ่พอกินนะครับ
คุณยายเอากี่ลูก
มันน้อยอยู่นะครับ
อันนี้มันโดนน้ำมันถึงเลยเป็น
อยู่ประมาณ
อะไร
ยูมุ้ยหรือยูปีน
สองจุดเจ็ด
ลูกสองลูก ประหยัดหนามด้วย
เบิ่งที่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง
อ่าไม่เกิน
อันเฒ่าแม่เรายังบ่พอใจอีกใดๆนี่เรายังสิเอาหน่วยใหญ่ๆกว่านี้อีกแล้วอ่ะ
มันมาไงอีกกี่วันพี่นาง
ไม่เกินห้าวัน
อีกห้าวันเขาจะเอาไปให้ อีกห้ามือหนึ่งสองสามสี่ห้าคิดปรำไงกี่แบตอ้อยยั่วเอง แบทูม ฮะ มาเลย มันเต้นเด้งมันเต้นมอทลัง อีกหามืออีกหามือ เอาอยู่บอ เออ โอ้ย
ชีวิตก็เอาหามือ
แล้วว่า
อีกหามือ นี่นะครับ เก็บทุเรียนแล้วเราจะไปเก็บลำไยอีกนะครับ ยังไม่พอ
ดอเหรอ
อีดอครับ
อีดอเหรอ
อีดออีดอ
เขาเรียก เนื้อเยอะมาก
อุ้ยเก็บเก็บอีหลีเก็บให้ลุงหน่อยถ่ายรูปก่อน เก็บจับจับลำไยดิจับ
เก็บเลย เก็บเลยลูก หักเอาเลยหักเอาเลย
หักได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ นี่นะครับพันธุ์ก็เอามาจากจังหวัดน่านนู่นครับ
ไปมัดให้งาม
เพราะว่าเมื่อก่อน ถ้าเฮาเฮ็ดอยู่จังหวัดน่านนะครับเฮ็ดสวนลำไย นี่นะครับ เก็บไปน้ำก็กินไปน้ำในตี
กินร้ายแล้ว
กินเนี่ยมันอิ่ม
ๆกินเยอะแล้ว
วันนี้ลูกใหญ่จังเลยเก็บตรงไหนอ่ะ
เออ
นี่ไง
นี่ลูกใหญ่มันใส่ กินเงาะโอ้โห
น่ะ
เอาทุกอันนั้นทาแล้ว
บ้านยายเพชรนะลาดสารก็ไม่ติด
นี่บ่ได้ราดสารบ่ได้ใส่หอดปุ๋ย
นี่ก็ไม่ได้ใส่ ไม่มีเงินสด
<laughs>
ทำไมมันออกไม่ชอบใส่กัน
สารก็ไม่มีเงินซื้อ
เยอะขนาดไหนเนี่ยดูดิ
เอออันนี้สวย
โอ้ หาทรงเนี่ยเพราะว่าเขามีคนรับอยู่มั้ง
มันสถานการณ์โควิดนะครับ ก็เลยไม่รู้ เรื่องตลาด เอาให้พี่ให้น้องกินก่อนเรื่องตลาดค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
สวย ท่านไม่สวย
ใส่เครดิตใส่ตำแหน่งอันเฒ่าแม่เฮาที่ล่ะ
แต่กำลังผู้ใหญ่บ้านรับประกัน
ลูกสาวผู้ใหญ่บ้านเขาบ่กล้าว่าดอก
ลูกสาวผู้ใหญ่บ้าน
ทำทุเรียน
ป้าเห็นก็ลองฟังมาจองไว้เด้อหน่วยนี่เอาให้แม่เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นบ่เห็น
อืม ไม่ได้นะยายนะ
เพิ่นบ่เห็น มากินกันนี่บอก
ยายน่ะได้กินหลายรอบแล้วยายวันเพ็ญยังไม่ได้กินทุเรียนเลย
<laughs> ผู้ใหญ่บ้านยังบ่ทันได้กิน
ฝัก
โอ
มันมีปุ๋ยธรรมชาติไง
้ เป็นจังไดพี่น้องเอ้ยบ่ใส่ปุ๋ยก็งาม บาทนี่
ตายแล้ว
อ่าใบใหม่เยอะแยะ
สักที่เอาภาษาจะทำ
ปุ๋ย
อะไรไว้
แซ่บอยู่บ่แม่ใหญ่ ฮะ
ดอกต้องเบิ่งหันไป
แซ่บอยู่บ่ แซ่บอยู่บ่บักอะเงาะเนาะ
บ่ได้ยิน
จะงั้นบ่อะเงาะเนาะ
บ่ได้ยินบ่รู้เรื่อง
บ่ได้ยิน
เราบ่ได้ยินนะครับพ่อแม่พี่น้อง
เอาอะไร
บ่เฒ่าแล้ว
อืม ไอ้โบกาม
อ๋อไทยบ่งามเว้ยก็งามแบบผู้เฒ่าเนาะ หน่วยใหญ่อยู่ครับพ่อแม่พี่น้องขนาดอินซี่นะครับนี่
ยังไง
อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
นี่นะครับ
เดี๋ยวไปเอารถมาก่อน
อร่อยค่ะ ไปเอารถมาหวีดี
วางข้างล่างก็ได้
เป็นยังไงมาเที่ยวสวนเรา มีความสุข สนุกไหม
สนุกค่ะ
นี่นะครับไม่ได้ไปโรงเรียน
ไม่
โรงเรียนหยุดบอกที่หลังโรงเรียนหยุด
ยังหยุดค่ะ
โรงเรียนหยุดเพราะโควิดนะครับลูกหลานอยู่เต็มหน้าพร้อมหน้าพร้อมตากันเลย นี่ น้องน้ำขิงก็ไม่ได้ไปโรงเรียนใช่ไหมลูกได้ไปโรงเรียนไหม
ไม่ได้ไปจ้ะ
ไม่ได้ไปจ้า
โอ้
เพราะอะไรโลกถึงไม่ได้ไป โควิด <laughs> รู้อีกต่างหาก
พูดเพราะๆหน่อย
น้ำฝนเป็นพยาบาล รุ่นเดียวกันเลย อื่น จะให้แม่หรือจะเอาลงก่อน
ใช่ทางนี้ขึ้นก่อน
อันนี้ไม่ต้องเอาลง
เข้าใจ
ไม่ได้ค่ะ จองไว้ก่อน นะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม
ขอบคุณสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวดีก่อนสวัสดีลูกกับป้าก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายลุงน้อยก่อน
เอาลงมา
ฮะ
เป็นไงอยู่เหรออยู่อยู่ อยู่เฝ้าสวนทุเรียนกับลูกอยู่ดี นี่นะครับ
ไปแล้วค่ะนี่มากินแล้วค่ะ